สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม dragon ball Z Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ ก็หลังจากที่เราเปิดตู้อะไรไปนะไอ้ Rising Dragon ป่ะใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผมหรือตู้ฮาโลวีนวะน่าจะตู้ฮาโลวีนนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ก็หลังจากตู้นั้นนะ ก็มีตู้กาชาใหม่เข้ามานะครับผม มันคือตู้ของ The Movie นั่นเอง เป็นตู้ของตัวละคร gamma หนึ่งและ gamma สองจาก The Movie Dragon Ball Super Hero เอ้ย Dragon Ball Super Hero เดี๋ยวนะ Dragon Ball Super Super Hero เออ ใช่ แล้วก็แม่งคือแบบชื่ออะไรนะ Dragon Ball Super Super หรือ Dragon Ball Hero ไม่ไม่ Dragon Ball Hero มันเป็นเกม อืม ต้อง Dragon Ball Super Super Hero เออ นะครับผม ก็เป็นสองตัวละครใหม่จาก The Movie นะ skill เนี่ยผมไม่ได้เช็คจากเซิร์ฟญี่ปุ่นมาเลย ผมไม่ได้อ่านมาเลยนะว่าตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง ผมไม่ได้เช็คเลยนะ เพราะว่าผมแบบ คิดว่าน่าจะมาหลังจากปีใหม่ไง ก็ไม่คิดว่าจะเข้าเร็วขนาดนี้นะครับผมก็เป็น leader ของ Movie Hero Artificial Life Form และเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็น Tag Accelerate Battle แล้วก็ Worthy Rival ทั้ง gamma หนึ่งกับ gamma สองเนี่ยเป็น leader เดียวเป็น leader คล้ายๆกันเลยนะครับผม แต่ gamma สองเนี่ย leader แม่งสาม leader ดู gamma สองคือ leader มึงจะเยอะไปไหนวะและ gamma หนึ่งมันมีแค่สอง tag ไง แต่ gamma สองมึงล่อไปสาม tag คืออย่างวะ ดู Movie Hero Android Special Post Accelerate Battle Worthy Rival เป็นตัวละครตัวแรกเลยมั้งเนี่ยที่แม่งบวก tag เยอะขนาดเนี่ย แม่ง category มึงเยอะมากเลยนะในการเป็น leader คือแบบโคตรโคตรได้อะคือโคตรโหดนะครับ ส่วน skill ผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ว่าจะมาอ่านกันนะครับผมอ่า activate animation นะครับ ก็คือ opening animation นั่นเอง การ all attack หลังจากผ่านไปสี่ turn เนาะอือฮึมีมีการ์ดด้วยนะ ไม่ไม่แย่ แล้วก็ reduce damage ยิ่งยิ่งโดนตีเยอะ ยิ่งถึกอีกต่างหาก โอ้โห ถามจริง และมีโอกาสหลบการหลบ unarmed ก็คือหลบพวก ki blast ใช่ไหม unarmed หลบ ki blast ได้อีกต่างหาก ว้าว ฮัลโหล what the hell โอ้โหแล้วโอ้แอนิเมชันโอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โห เฮ้ยทำไมแอนิเมชันมึงดุจังวะ เฮ้ยดุจริงนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะ และ gamma สองอะเหมือนกันปะอ๋อ gamma สองเป็นสาย defense แล้วก็สายตีบ่อยอ๋อ อ๋อแกมมาสองเป็นสาย super attack เลยนี่หว่าแกมมาหนึ่งเป็นสายแทงเลยเพราะมีการ์ดแกมมาสองก็จะเป็น สายยิงบ่อยๆยิงขี้ยิงเน้นๆให้ตายไปเลย อ่าฮะ และซับเพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ nullify คีบาร์ super attack ไม่ nullify เหรอแกมมาหนึ่ง nullify unarmed super attack แกมมาสอง nullify คีบาร์โอ้โห โอ้โหเก่งกันจังอะ โอ้โหแล้วแอนิเมชัน what โอ้โห โอ้ my god เช็ดแค่ อุ้ยโดคังมันเป็น next level นะเนี่ยตอนนี้คือแบบจะเป็น ทรี ดี animation แล้วนะมึง what the hell แล้วก็มี โกฮังดาบแซดพิกโกโล สิบเจ็ด สิบแปด สิบสามบอลลี่อุ้ย ดีอะ เพราะที่ผมดูนะว่าระหว่างแกมมาหนึ่งกับแกมมาสองเนี่ยใครเก่งกว่ากันแกมมาหนึ่งเก่งในเรื่องการเอาไปแทงแกมมาสองเก่งในเรื่องการใช้ super attack ยิงแบบถี่ๆเลยนะครับผมเก่งคนละแบบส่วนตัวผมผมคิดว่าแกมมาหนึ่งเก่งกว่าเว้ยเพราะว่ามีตัวแทงอะเข้าใจว่าตัวแทงมันจำเป็นเว้ยในการเล่นด่านต่างๆนะครับผมก็นะ แต่ในคลิปนี้เราก็หวังว่าจะออกให้สองสองตัวเลยนะครับผมทั้งแกมมาหนึ่งแล้วก็แกมมาสองเนาะ โอ้โห ตู้นี้ตู้ดักเพชรอีกแล้ว ปีคริสต์มาสคริสต์มาสกับปีใหม่เนี่ยจะมีเพชรไหมวะผมเหลือจะเชื่อเลยนะครับว่ามันจะมีตู้ดักเพชรอีกกี่ตู้นะครับผมโอเคนะครับงั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโมติแรกนะ เฮ้ยอยากได้นะเอาจริงคือวอนอยากได้มาก ชาวสุตัวเดียวด้วย โอ้โห ชาวสุครับ Holy God โอ้โห หวังอะไรไม่ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยคือเกลือใช่ไหม โอ้โห โอ้โห ไม่มีอะไรจะพูดเลยถามจริงๆลิวินเน่มาทำไม ยังไม่ตันด้วยนะยังไม่ตันอ่ะคือโอ้เดี๋ยว เปลี่ยนเปลี่ยนนี้ก่อนเปลี่ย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 นวอลเปเปอร์ก่อนแม่งดวงแย่ จะถึงคริสต์มาสแล้วเอาวอลเปเปอร์คริสต์มาสมา อ่ะมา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 จะถึงคริสต์มาสแล้วกูมาฉลองคริสต์มาสก่อนเลยละกันเผื่อดวงมันจะมานะจริงๆอย่าเกลือเลยโอ้โหไม่เมื่อกี้คืออะไรไม่รู้นะ สิบเจ็ดวิจิต้า โอ้ยไม่ฟิว โอ้โห แม่งเอ้ยตู้นี้ จุกๆเลยว่าท่านผู้ชมผมจุกจริงๆนะแม่ง โอ้โห โกฮัง support movie hero โอ้โหแต่ละตัว ก็ยังโอเคที่มึงยังไม่ตันนะนะมึงยังปลดได้อยู่ก็โอเคก็ยังเป็น support โอ้ gamma หนึ่ง gamma สองไม่ออกเลยเหรอถามจริง ตามปกติเนี่ย ทั้งอุ้มใหม่ เวจิต้า เซนโอ จบ แต่ตัวอะไร gamma หนึ่งหรือ gamma สองคำถามนะครับใครครับ gamma หนึ่ง yes โอเค อยากได้ gamma สองด้วยอ่ะคือ gamma สองก็เก่งนะ โอ้โหจีจี <gasps> โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ได้ gamma หนึ่งมาแม่ แต่อยากได้ gamma สองด้วยอ่ะเข้าใจปะ เพราะว่ามันจะได้ buff แบบครบทุกอันไง buff มันจะได้ครบนะครับผมคือแบบถ้ามัน buff ไม่ครบมันก็นะ ขอดู link skill แป๊บหนึ่งนะครับผมว่ามันเหมือนกันปะน่าจะเหมือนกันนะเท่าที่ดู ได้ gamma หนึ่งนะนี่ไงเหมือนกันเป๊ะเลยคือมันจะบวกทุก tag เลยนะครับถ้าได้มาทั้งคู่มานะ โอเค gamma หนึ่งก็ gamma หนึ่งวะ โกฮังสวัสดีตัวเดียวด้วย ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วอะเมื่อก่อนเก่งนะแต่ตอนนี้คือแบบ น่าอืมไม่อะไม่อะตอนนี้คือแบบแม่งไม่ได้ใช้แล้วอะ ก็เอามาปลดเส้นทางเพิ่มนะครับไม่ได้ไม่ได้แย่มากแต่ตอนนี้ผมเศร้าตรงที่เกลือนี่แหละจนมาถึงบอสสุดท้าย ก็อย่างน้อยก็ได้อะวะก็ได้แกมมาหนึ่งอะอย่างน้อยอะ แล้วเมื่อกี้ลิลิเน่ก็ตันเหรอ นี่ไม่ตัน โอ้โหสุดท้าย ลุงแล้วด้วยโอ้โห เอาซะ อ่ะจีจี้นะครับผม อีกหนึ่งเส้นทางก็ลุงเหมือนกันนะเดี๋ยวก็ลุงแล้วเนี่ย แล้วมันผมกดเมื่อกี้ไม่ไม่ขึ้นวะ เนี่ย งงเลย เหรียญแดงมีอะไรให้แลกบ้างอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เช็คนะ เดี๋ยวผมต้องไปเล่นอีเวนต์เนี่ย คือช่วงนี้ผมเล่นหลายเกมมากเลยท่านผู้ชม เล่นเกมเยอะมากช่วงนี้ โอ้โห ก็แบบยังกะเวลาไม่ถูกเลยว่าต้องเล่นเกมไหนก่อนนะครับตอนช่วงนี้เนี่ย ว้าวเวจิต้าว่ะ เออ เออ เวจิต้า อู้สิบเจ็ดสิบแปดด้วย โอเค เหรียญแดง แต่ผมรอเว้ย รอไอ้นี่ คูลเลอร์ Final Form รออยู่นะ เดี๋ยวเจอกัน คูลเลอร์ Final Form เดี๋ยวก็เจอกันแล้ว ไม่ก็ตู้คริสต์มาสอะ ตู้คริสต์มาสมึงอาจจะมาก็ได้ ไม่ก็ตู้ปีใหม่อะ อาจจะอยู่ข้างตู้นะ อาจจะเห็นนะ โอเคนะครับผม ก็อย่างที่ ก็ดีว่าเปลี่ยน wallpaper ได้เคราะห์ ได้เคราะห์ดีจาก wallpaper เลยนะครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่านะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ